บอกว่ามีข้อตกลง7ข้อหนึ่งในนั้นก็คือหยุดยิง ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงอ่ะมันก็ยิงเหมือนเดิม นะ เห็นไหมครับ เหมือนเดิมมันมีคำถามไงตอนนี้อ่ะเอามีคำถามนะ ไม่ต้องหน่อมแนมแล้วพูดจาเสียเวลาเสียเวลาเขมรมันก็โกหกหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้หนึ่ง รัฐบาลเนี่ยจะเอายังไงต่อวะ นะมัวแต่เป็นลูกอีช่างรัฐเนี่ย อีนั่นก็ช่างฟ้องช่างยิงเหลือเกินไอ้ไทยนี่ก็ตั้งรับแม่งอย่างเดียวอะนะตั้งรับเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมก็บอกว่าทหารเขมรขาดวินัย ผมก็บอกแล้วอย่าไปพูดแบบนั้นเป็นถึงนายกรักษาการคนก็ออกมาปกป้องภูมิธรรม ภูมิธรรมเนี่ยเขาไม่มีไอ้ปฏิญาเขาเรียกว่าอะไรนะไหวพริบในการตอบคำถามหรอกว่ากันตามตรงคือไปพูดได้ยังไงว่าทหารเขมรขาดวินัย มันขาดวินัยมา2 วันแล้วเงี้ยเหรอ นะมันตั้งใจโจมตีรัฐบาลจะเอายังไงก็เอาไปเลย รับแม่งอยู่นั่นแหละนะ เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยกองทัพบกก็แถลงข่าวและประณามเป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ แล้วจีนน่ะ สหรัฐแต่ทำไมนิ่งอ่ะมาเลทำไมนิ่งอ่ะผมว่ามันทำแม่งนะ คือเกมเนี้ยเหมือนกับจะเข้าทางเขมรหมดอ่ะ เขมรอยากหยุดยิงอ่ะก็พาไทยไปจับมือหยุดยิงกันแล้วเขมรมันหยุดไหมเขมรมันก็ไม่หยุด แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือ วัน2 วัน 3 วันสุดท้ายเนี่ยเขมรเละนะครับ ผมบอกให้รู้ 2-3 วันสุดท้ายเนี่ยเขมรเละโดนทั้งกิฟเพน M16 ดูดิพลเอกสไลดึกก็ตาย พลเอกดวงผบ.พล7ก็ตาย นายพลทหารเขมรตายเละตุ้มเป๊ะไปหมดเขมรมันเละไงเข้าใจป่ะไอ้ฮุนมันเนี่ยจนงอกขึ้นหัวแล้ว ถ้าพูดจริงๆเนี่ยไม่ใช่งอกขึ้นหัวขี้ขึ้นสมองแล้ว กลัวตัวสั่นแล้วไอ้ฮุนเซนเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับเผ้าผมเผ้าเนี่ยกระเซาะกระเซิงหมดแล้ว มันจะชิบหายอยู่แล้วประเทศเขมรน่ะ นะมันใจกลางมันปากเก่งมันก็เลยไปขอให้อเมริกากับจีนเนี่ยมาช่วยมัน เพื่อให้หาทางลงให้มันน่ะเข้าใจป่ะเพื่อให้ไทยหยุดคือจริงๆต้องการให้ไทยหยุดถล่มมันแหละว่ากันง่ายๆเพราะเขมรไม่ไหวแล้ว นะมันอยากให้ไทยหยุดถล่มมันก็ฟ้อง UN ฟ้องสหรัฐฟ้องจีน สุดท้าย ไทยก็หยุดถล่ม แล้วเขมรหยุดไหมไม่หยุดครับ สันดานเขมรเนี่ยก็คือมันอยากให้ไทยหยุดถล่ม เอาวิเคราะห์ชัดเจนเลยเพราะตอนนั้นมันจะไม่ไหวแล้ว คุณผู้ชมลองไปดูภาพอย่างฮุนเซนตอนนี้ดิกับตอนช่วงที่ถล่มเนี่ย หน้าตาไม่ต่างกันอย่างชัดเจนนะ ตอนที่โดนถล่มหนักๆเนี่ยสภาพมันเนี่ยเหมือนน้ำไม่อาบเลยนะ ถือวิทยุสั่งการโอ้โหผมเผ้ากระเซาะกระเซิงหมด ปรากฏว่าพอหยุดถล่มปุ๊บ นะไทยหยุดถล่มปุ๊บโอ้โหฮุนเซนถ่ายรูปหน้าตาดีอาบน้ำเรียบร้อย สบายใจ ไอ้ฮุนมาเน็ตก็เหมือนกันคุณผู้ชมคนเราเนี่ยผมหงอกมันจะขึ้นเนี่ยนะภายในระยะเวลาไม่กี่วันเนี่ยมันต้องเครียดมากนะ เข้าใจป่ะมันต้องเครียดมากๆผมมันถึงหงอกแต่มันก็มาโพสต์โง่ๆของมันน่ะ บอกว่าโอ้โหทุ่มเทเสียสละทำงานเพื่อประเทศชาติไม่ใช่หรอกขี้ขึ้นสมองแล้วตอนนั้นน่ะ เอาให้พูดตรงไปตรงมาเลยขี้ขึ้นสมองแล้วใจกากแต่ปากเก่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องรีบให้ไทยหยุดไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้จะทำยังไงไทยหยุดเว้ย มันก็เลยต้องไปฟ้องสหรัฐฟ้องจีนฟ้องมาเล เลขตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ นะ ตีหน้าเศร้าช่องเล่าความเท็จ เสร็จปุ๊บ พอหยุดยิงมันก็ยิงต่อเรื่องของเรื่องมันต้องการให้ไทยหยุด เพราะมันไม่ไหวแล้วเอาตรงนี้ก่อนนะก่อนจะไปเรื่องของนางมาลีเนี่ยนะเดี๋ยวมาลีเราเจอกันวันนี้ มึงอยากลองของใช่ไหม นี่ฮะคุณผู้ชมครับให้ดูนี่ คนเขมรมึงแหกตาดูดิ ตอนนี้คนเขมรประกาศตามหาญาตินะครับญาติเนี่ยสูญหาย เห็นไหม ที่ภาษาเขมรทั้งนั้นเลยเนี่ย คือเขมรไม่ยอมแถลง ว่าทหารของตนเองนั้นเนี่ยนะครับเสียชีวิตเท่าไหร่บาดเจ็บเท่าไหร่สูญหายเท่าไหร่โดนจับมาเป็นเชลยศึกที่ประเทศไทยเนี่ย18 คนนะจะบอกให้รู้นะมึงขอบคุณคนไทยยังเขมรนะทหารไทยเนี่ยนะเขามีมนุษยธรรม เขาจะจัดการเลยก็ได้ในสถานการณ์สู้รบเนี่ย ใช่ไหมแต่เขาไม่ทำ วางอาวุธแล้วก็ไม่ทำแม่งก็พระเอกเกินไปพระเอกก็บางครั้งก็ไม่ไหวนะพระเอกสู้กับโจรน่ะ นะ เนี่ย คนเขมรประกาศตามหาญาติสูญหายมึงเห็นหรือยังว่าไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยมันจริงใจกับพวกมึงที่ไหน มันหลอกให้พวกมึงไปรบมันหลอกให้มึงไปตาย แล้วมันก็ปกปิดข้อมูลเพื่อผลประโยชน์ของมัน นะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้คนเขมรก็ออกมาประกาศตามหาญาติพี่น้องกันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดละ โอเคนะอันนี้เอาข่าวแบบว่าล่าสุดก่อนนำเสนอให้ได้รับทราบนะครับส่วนประเด็นที่ว่ารัสเซียเข้ามาช่วยเขมรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกัน นะทั้งเรื่องโดรนทั้งเรื่องทหารรับจ้างเดี๋ยวรอติดตามนะ ส่วนที่จับคนจีนเดี๋ยวนะ ที่จับคนจีนมาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยดูคุณอนุวัฒน์ก็รายงาน ที่สุรินทร์จับคนจีนในเขตต้องห้ามอ้างว่าเป็นนักข่าว นะ พอตรวจสอบแล้วเป็นเอกสารปลอม ยานพาหนะทะเบียนปลอมก็เลยงงว่าเข้ามาในเขตอัยการศึกได้อย่างไรในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์แถวช่องจอมเนี่ย จับคนจีน3 คนอ้าวมาทำไมอ่ะเนี่ย มาทำไมเนี่ยจีนนะ จนเช้าวันนี้เราได้รับแจ้งนะครับมาจากตำรวจแล้ว ผู้กำกับสภ.กาบเชิงบอกว่าจีน3คนเนี่ย ตรวจสอบแล้วเป็นนักข่าวจริงนะเป็นนักข่าวจริง มีเอกสารถูกต้องแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้ว แล้วก็กำชับบอกว่าเฮ้ยอย่าเอาโดรนมาบินในพื้นที่เหตุความมั่นคงสรุปเป็นนักข่าวจีนนะครับ นะไม่ได้เป็นสายลับไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่ว่ากันเนี่ยนะตำรวจเขาตรวจสอบแล้วเขาก็ปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับอันนี้เคลียร์ทีละอย่างนะ กองบิน21ที่อุบลเมื่อคืนนี้มีข่าวลือว่าถูกโจมตีโดยโดรนเนี่ยไม่จริงนะครับเห็นบอกว่าพายุเข้า ก็เลยทำให้หลังคาในอาคารบางแห่งได้รับความเสียหายนะไม่จริงนะไม่มีโดรนเขมรลุกล้ำเข้ามาในกองบิน21นะครับ ล่าสุดมีการเปิดเผยภาพจากกล้องหน้ารถคุณผู้ชมจำได้ไหมวันแรกที่เขมรยิงถล่มไอ้เซเว่นน่ะปตท.นะจนพังยับไปเลยอ่ะคุณผู้ชม นี่มีการเปิดเผยคลิปกล้องหน้ารถของประชาชนนะเนี่ยจรวด BM 21เนี่ยเอาไปให้ต่างชาติดูหน่อยดิเอ้ยต่างชาติช่วยแชร์หน่อยดิ นะ นี่ครับ แล้วก็ระเบิด แล้วก็เป็นที่มาของแม่ลูกที่เสียชีวิตแล้วก็ประชาชนผู้บริสุทธิ์ เสียชีวิตไปถึง7ศพนะจุดเดียวเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันเป็นอาชญากรสงครามแล้วไอ้เขมรมึงดูมึงชั่วขนาดไหนเนี่ยมึงยิงจรวดถล่มเซเว่นเนี่ย นะ เห็นไหม คือ เกิดเป็นคนเขมรเนี่ยแม่งโชคดีเกิดเป็นไทยแม่งโชคร้ายเพราะอะไรรู้ไหม เพราะทหารไทยไม่ทำอย่างที่ไอ้ฮุนเซนทำถ้าทหารไทยเนี่ยทำอย่างที่ฮุนเซนทำนะป่านนี้ร้านค้าตลาดชุมชนบ้านเรือนของเขมรเนี่ย เละไปหมดแล้วผมจะบอกให้รู้ตายเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นจะบอกให้รู้ถ้ามึงโดนไอ้กิฟเพน F16 อ่ะ ดูเลย แล้วดูดิ แม่งยิงถล่มแบบนี้มึงบอกว่ามึงเป็นชายชาติทหารเหรอทุยไอ้เหี้ยโจรชั่วทั้งนั้นเนี่ยแบบเนี้ย มึงดูมึงแหกตาดู ฮะ UN แม่งไปไหนวะ องค์กรสิทธิมนุษยชนสหประชาชาติอะไรพวกเนี้ยไปไหนวะประเทศมหาอำนาจอะนะที่อยากได้รางวัลโนเบลสันติภาพไปไหนวะ มึงดูที่มันยิงลงเซเว่นเนี่ย นะมึงจะบอกตัดต่อเหรออิมาลี โธ่นะ ไทยใจดีเกินนะครับ บอกให้รู้เลยเสียหาย เขมรยิงเซเว่นยิงปั๊มน้ำมันขนาดนี้แม่งยังไม่ตอบโต้มันแบบถึงลูกถึงคนเลยที่ตอบโต้นี่ผมก็ว่าเบาไปอะ ยังเบาอยู่ มันเป็นไม่ได้มันยอมไม่ได้ไอ้พวกนักวิชากงวิชาเกินแม่งพูดจาเลอะเทอะนะ ไม่ลองเป็นบ้านมึงอะ ฮะต้องลองเป็นบ้านมึงก่อนไหมเนี่ย ฮะ ต้องรอเป็นบ้านมันก่อนไหมมันยิงเซเว่นน่ะมันยิงปั๊มน้ำมันน่ะไม่รวมบ้านเรือนไม่รวม โรงพยาบาลนะ20 แห่งนะ เห็นหรือยังคุณผู้ชมอย่ามาหน่อมแนม ตอนนี้สงครามเนี่ยมันชักแบบว่าแปลกๆละมันมีมือที่สามเข้ามาเสี้ยมมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงด้วยหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก